สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะ หลังจากไปถ่ายบรรยากาศชมวิวเรียบร้อยแล้วมันจะมีข้างทางอยู่อเมริกาเนี่ยมันจะมีข้างทางก็คือว่ามันบอกว่าฟาร์ม fish egg คือว่าเป็นฟาร์มไก่ไข่ไก่มีหมดนะคะมีที่นั่นเนี่ยเมื่ออเมริกาเนี่ยเขาจะ ว่างของขายอยู่ข้างทาง สิบสาม ปีที่แล้วดอกอ้อมาซื้อจะเล่าให้ฟัง เราก็มีอะอะอะไรข้างในแล้วไม่มีมนุษย์อยู่นะคะ ไม่มีเจ้าของแต่ที่นี่เรามาซื้อเนี่ยก็คือว่าเขาจะให้หยอดเงินลงในกล่อง พอมาหยอดเงินลงในกล่องเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่รู้เราซื้อข้าวโพดประมาณว่าสอง สองฝักเนาะสองฝักต่อหนึ่งดอลเท่ากับซื้อประมาณยี่สิบดอลเท่ากับเลยขอแถมเดบอไอเราไม่รู้เรื่องนึกว่าขอแถมแบบว่า ขอแถมในกรณีเขาไม่อยู่แล้วก็หยิบเอาแล้วทีนี้เนี่ยพี่แอนดรูบอกว่าไม่ได้อยู่อเมริกาไม่ได้เราจะแถมแบบไม่ เขา เขาไม่รู้ไม่ได้ เราซื้อซื้อแล้วเขาต้องหยิบตามที่เขาให้มิฉะนั้นเราไม่รู้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะอยู่ข้างในว่ามีอะไรบ้าง นี่โอ้ดอกไม้สวยมาก โอ้ ไม่มีถั่วด้วย มีถั่วมี อี มีอันนี้มะเขือเทศนะคะมีมะเขือเทศแล้วก็จะมีอันนี้สองหน่วยต่อหนึ่งดอลนะคะ มีน้ำผึ้งด้วยมีหอม มีพีชใช่ไหม
She's a crazy YouTuber.
อ๋อ อ่า
Yeah,
โอ้
she is.
โอ้มีเยอะแยะมากเลยค่ะทุกคน ดูสิองุ่นอันนี้จาก
I wanna buy this.
ฟาร์มพี่เขานะคะ
You want to buy that?
แล้ว ก็มีน้ำผึ้ง
Yeah, and the plum.
โอ้ you have นี่ honey honey อันนี้อันนี้เป็นเป็นธรรมชาติเหรอพี่แอนดี้นี่ อันนี้ธรรมชาติเหรอ
Is it natural honey?
Yes.
ธรรมชาติคืออะไร อุ้ยเอาเอาเอาอีกลูกเลือกดีๆ
I want the plums too.
ดี I like it. I'm from Thailand.
Don't squeeze it.
You're a long ways from home.
อือฮะ Yeah.
Long way from
Then.
มีขนมกะหรี่ปั๊บด้วยนะเนี่ย
Thailand, how,
Yes, I from Thailand.
how long does it take to fly there?
ฮะ How many hour
How long does it take to fly there?
to come here? How many เธออะไรล่ะ กี่ชั่วโมง โอ้ สิบแปดชั่วโมง eighteen hour.
Uh, really?
Yes.
No stops?
No, I'm stop you. Stop, stop out. Stop one one fifty hour um uh, Narita and transfer San Francisco and
Then all the way over?
yeah,
I'm gonna buy these.
nine hour.
Okay.
Ten miles from
Oh.
Hawaii six.
Yeah, real close.
Uh-huh.
ต้องบริษัทไป
How's your day go today?
Good.
Go all right.
This is your home, live here?
Yep.
You guys have a fresh air here.
Fresh air.
Very fresh air.
แคนเอาเชอรี่อันสวยๆไปสิลูก
Try one.
นี่แล้วนี่นี่ลูกพีชอร่อยไหมนี่หวานไหมนี่
ก็ขอเขาชิมสิ
ฮะ
Are those uh, sweet, you know?
อันไหนอันไหนดีสองอันนี่อันไหนหวาน
The peaches? Sweet?
Very sweet.
Very sweet?
Yep.
Okay, very sweet.
เขาบอกตรงนี้
นี่บอกโอเค
Yeah.
อันนี้สองอันต่อหนึ่งดอลอู้ถูกอยู่ด้วยนี่เอาแบบไหนพี่น้อยน้องแคนเลือกป้าน้อยเลือกให้หน่อยสองอันน่ะ
เอาให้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 น้องแคนเลือกด้วยดิ
โอโอเค
Do,
ไปยืนตรงนั้นไปยืนเลือกตรงนั้นน่ะ
ไม่มี corn เหรอเนาะไม่มี
อืม
corn long time ago and I buy corn from you and
อืมไม่ ต้องพูดก็ได้ไม่ต้องบอกก็ได้
What does that mean?
I don't know if it's
โอ้ทีนี้
ไม่เป็นไรอยู่ตลอดเนี่ย
แล้ว It's mango from where? Mexico.
Yep.
ของป้าตรง
Watch out, watch out, watch out. You're blocking my view.
Nah, I guess it'll still eat.
Go get some peaches. I want some peaches.
เอาที่เหรอลูก
I should never.